ฝนตกนี่นา เฮ้ย ถ้าเกิดว่าฝนตก แล้วเป็นแบบนี้ จะดีแค่ไหน มันก็คงเป็นได้แค่ความฝัน แต่เอ๊ะ หรือว่า นี่จะเป็นความจริงกันแน่นะ ผู้ชายคนนั้นน่ะเหรอ เขาเป็นหมอ อดีตเขาเคย เป็นสามีของฉัน แต่เราได้เลิกกันแล้ว ตอนนี้ฉันพยายามง้อ ขอคืนดีกับเขาอยู่ ไม่รู้จะเป็นจริงหรือเปล่า เพราะว่าเขา ก็มีคนอื่นอยู่เหมือนกัน
จะกลับบ้านเหรอ ฝนตกนะ มีร่มหรือเปล่า กลับกับพวกเราได้นะ คุณหมอคะ มีร่มหรือเปล่า ปะ กลับด้วยกันเถอะ
ร่มมีแค่คันเดียวสำหรับเราน่ะ ไปกันเถอะ
คุณหมอ ทำไมใจร้ายจังคะ สงสารเขาออก ฝนตกแบบเนี้ย จะกลับยังไงล่ะคะ
ช่างเถอะน่า
เราคงไม่มีหวังแล้วสินะ เขาคงไม่กลับมาแล้วจริงๆ
คุณหมอคะ ทำแบบนี้จะดีจริงๆเหรอคะ ดูสิ เขาเสียใจจะแย่อยู่แล้วนะคะคุณหมอ ใจร้ายชะมัดเลยอะว่าแต่คุณหมอเถอะ จีบฉันจริงๆหรือเปล่าคะเนี่ย หรือว่าเพราะอะไร บอกหน่อยได้ไหมคะ ฉันอยากรู้ ว่าคุณกับเขาเคยเป็นอะไรกันแน่
ถ้าผมบอกคุณไป คุณจะยอมให้ผมจีบหรือเปล่าล่ะ นี่ก็ตั้ง2 ปีแล้วนะ ที่ผมตามจีบคุณ แต่คุณก็ไม่เล่นด้วยสักที
งั้นคุณหมอก็เล่ามาสิคะ ว่าเรื่องมันเป็นยังไง ฉันอยากรู้นะคะ
เรื่องก็มีอยู่ว่า ผมกับแอลลี่ เราสองคน เคยเป็นแฟนกัน รักกันมาก ผมตัดสินใจที่จะขอเธอแต่งงาน เพราะเราคบกันนานแล้ว เอลลี่เป็นคนน่ารัก เธอตอบตกลงที่จะแต่งงานกับผม
แหม ก็ดูดีออกนี่คะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย แล้วยังไงต่อล่ะคะ
งานแต่งงานของผมกับเอลลี่เกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ทุกอย่าง ผมจัดเตรียมให้เธอหมด เราทั้งสอง วางแผนจะมีลูกด้วยกัน แต่แล้วความฝันของผมก็ต้องพังทลายลง เพราะเอลลี่คนเดียว หลังจากแต่งงานกันได้สักพักหนึ่ง เอลลี่เริ่มเปลี่ยนไป ผมกลับจากทำงาน บ้านของเราเหมือนกองขยะ เธอไม่ทำอะไรเลย ได้แต่กินและก็นอน ดูหมาของผมสิ ผอมหมดแล้ว ผมไม่คิดเลยว่าเอลลี่จะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ผมเตือนเธอหลายรอบ เธอก็ไม่ฟัง เธอเอาแต่นอนแล้วก็กิน ทั้งที่เธอเป็นคนขยันเมื่อก่อน เธอเป็นพยาบาลที่เก่งที่สุด และสวยที่สุด มันไม่ใช่แค่วันนี้ มันเริ่มสะสมมาทุกอย่าง และแล้ววันแตกหักของเราก็มาถึง เอลลี่ ครั้งสุดท้ายนะ ที่ผมจะเตือนคุณ ผมอยากเห็นบ้านที่มันสะอาด อยู่และมีความสุข ดูสิ กลิ่นขยะเหม็นออกอย่างนี้ คุณทนนอนอยู่ได้ยังไง
ก็ฉันเป็นคนแบบนี้แหละ คุณเพิ่งรู้เหรอ ฉันเป็นคนขี้เกียจ ฉันเบื่อ ฉันก็อยากจะนอน ดูละครดูซีรีส์สิ คุณมีหน้าที่ หาเงิน คุณก็หาไปเถอะ โถเอ้ย ทะเลาะกันกี่ครั้ง ก็กลับมาง้อฉันทุกที
ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนนิสัย ผมคงต้องขอเลิกกับคุณ พรุ่งนี้คุณเตรียมตัวไปอำเภอได้เลย ผมจะหย่ากับคุณ หลังจากวันนั้นผมออกจากบ้านมา ผมก็ไม่ได้กลับไปอีกเลย นี่เกือบจะ2 ปีแล้วนะ ที่เป็นแบบนั้น
เฮ้ย นี่ก็ตั้งหลายวันแล้วนะ ทำไมไม่กลับมาสักที ปกติ ก็3 วันเองนะที่เขาโกรธ แต่นี่ นานแล้วนะ ทำไมไม่กลับมาสักที กลับมาหน่อยนะ ฉันไม่มีคุณ ฉันอยู่ไม่ได้ กลับมาหน่อยเถอะ เฮ้ย หรือว่าเขาจะมีเรื่อง ลองโทรหาสักหน่อยดีกว่า ไม่รับสาย ไม่มีสัญญาณตอบรับ หมายความว่ายังไงกันเนี่ย หรือว่าที่เขาพูดจะเป็นเรื่องจริง ก็เราไม่หย่าไง วันนั้นเขาขอหย่า ฉันไม่ไปไง ฉันตามเขามา2 ปีแล้ว เขาก็ยังไม่ให้อภัยฉันอีก ตอนนี้เขาก็ยังมีคนใหม่ไปแล้วด้วย ความพยายามของฉัน มันต้องสูญเปล่าหรอ ฉันเสียใจจริงๆนะ คุณพีท ใช่ เขาชื่อพีท ฉันเสียใจ ฉันเสียใจ ถ้าย้อนกลับไปได้ ฉันจะบอกว่า ฉันขอโทษ
เรื่องมันก็เป็นแบบที่ผมเล่าให้คุณฟังนี่แหละ เฮ้ย
ไม่เห็นจะเป็นเรื่องที่มันใหญ่เลยนี่นา เขาก็อยากจะคืนดีกับคุณมาก ทำไมคุณไม่ลองให้โอกาสเธอหน่อยล่ะคะ
ผมกลัวว่าจะเป็นแบบเดิมอีก ผมกลัวจริงๆนะ
ลองให้โอกาสเขาหน่อยสิคะ อาจจะดีก็ได้นะ นะคะ ขอร้อง ลองให้โอกาสเขาดู และยังไง อย่าลืมบอกฉันด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไง โชคดีนะคะ คุณหมอ
คุณเป็นแบบนี้ไงบี ผมเลยชอบคุณ ก็ได้ ผมจะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเขายังเป็นเหมือนเดิม รับรอง รับรอง ผมจะเลิกกับเธอแน่ คุณเป็นพยาบาล แล้วมาทำตัวแบบนี้ เพื่ออะไร ลุกขึ้นเถอะ ผมมีเรื่องอยากจะบอกคุณ ลุกขึ้น
คือว่าฉันขอโทษนะคะ เรื่องที่ผ่านมา ขอโทษนะคะ ฉันขอโทษนะคะ ฉันขอโทษ แล้วนี่คุณจะพาฉันไปไหนล่ะคะ พีท รอด้วยสิคะ
เราจะกลับไปบ้านของเรา เรือนหอของเรา แต่ผมมีสิ่งที่จะต้องขอร้องคุณ คุณเลิกนิสัยเดิมๆ ทำตัวให้มันน่ารัก เหมือนตอนที่เป็นแฟนกันได้หรือเปล่า ถ้าคุณทำได้ เราจะกลับมารักกันเหมือนเดิม
ได้ค่ะพีท ฉันสัญญา
คุณจะต้องขยัน
โอเคค่ะ
คุณห้ามตดเสียงดัง
โอเคค่ะ
คุณห้ามเลอรดหน้าผม
ก็โอเคนะคะ
กางเกงในและเสื้อในคุณก็ต้องซักเอง
ได้ค่ะ โอเค
คุณต้องอาบน้ำให้นิกกี้ด้วย เข้าใจไหม
ได้เลยค่ะ ได้ทุกอย่าง ฉันจะทำตามที่คุณบอก ฉันเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้ว หลังจากที่ฉัน ไม่มีคุณ ฉันรู้สึกเสียใจมาก ต่อไปนี้ฉันจะเป็นคนใหม่ นะคะ
โอเค